Welcome ครับน้องๆอยู่กับช่อง The Study ครับกับนี่ครับพี่แนะน้องนะครับแล้วก็วันนี้เราพาน้องๆเนี่ยมาทำความรู้จักเนาะกับคณะนะครับกับมหาวิทยาลัยเนาะคลิปที่แล้วเนี่ยเราไปกันที่พิษณุโลกครับเราไปอยู่กันที่มนเนาะแล้วก็คลิปนี้พาน้องกลับสู่กรุงเทพนะครับแล้วก็มาเจอกับคณะนี้ที่มหาวิทยาลัยนี้อีกแล้วครับเราเจอมหาวิทยาลัยนี้บ่อยมากนะครับกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับแล้ววันนี้อยู่กับพี่กัปตันครับ ให้พี่กัปตันแนะนำตัวกับน้องๆอีกหนึ่งทีครับ
สวัสดีครับชื่อกัปตันครับอยู่ปี 4ครับเรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับผม
พี่กัปตันทำไมเหตุผลอะไรทำไมถึงเลือกเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
เป็นคณะที่เป็นหนึ่งในความสนใจของเราอะครับที่อยากจะเข้าไปเรียนอะไรเงี้ยครับ
งั้นก่อนหน้านี้เนี่ยเราค้นหาตัวเองยังไงบ้างพอค้นหาตัวเองแล้วเราไปเจอคณะอะไรบ้าง นะครับมันมีเรื่องราวหักเหอะไรยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือต้องบอกก่อนว่าอย่างคณะเศรษฐศาสตร์อย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่คณะอันดับต้นๆใช่ที่อยากเรียนจริงๆผมอยากเรียนอันดับหนึ่งคือสัตวะครับแบบที่ไหนก็ได้อยากเรียนสัตวะ
ไม่ใช่เรือธง ทำไมถึงอยากเรียนสัตวะในตอนแรก
คือช่วงที่แบบว่ามปลายอะไรเงี้ยครับก็คือต้องเริ่มหาตัวเองแล้วอะไรเงี้ยผมก็ดูว่าในห้องอ่ะผมได้ไม่ได้วิชาไหนบ้างถนัดวิชาไหนไม่ได้วิชาไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปดูจากข้างนอกอะครับหมายถึงว่ารับสื่อที่อื่นว่าแบบว่าตัวเราอ่ะตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยมีอะไรที่แบบเราชอบมาตั้งแต่เด็กบ้าง ที่แบบมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยอะซึ่งอันนั้นมันคือผมชอบสัตว์มาก ผมชอบการอยู่กับสัตว์ชอบการแบบได้ดูแลสัตว์อะไรเงี้ยครับชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็การเรียนแพทย์นะครับการเรียนแพทย์มันคือเป็นอะไรที่แบบว่าสายตรงแล้วก็จบมามีงานทำแน่นอนนะครับก็เลยเอาทั้งหมดเนี้ยมารวมกันครับแล้วก็มานั่งเปรียบเทียบดูว่าความชอบของเราเนี่ยกับสิ่งที่เราทำได้ดีเนี่ยซึ่งสิ่งที่ทำได้ดีคือตอนนั้นที่ผมเรียนคือผมรู้สึกว่าผมเรียนชีวะได้ดี ค่อนข้างแบบทำมันได้ดีเลยครับ เอาทั้งหมดทั้งสองอย่างมารวมกันแล้วก็ไปดูว่ามีอันไหนที่มันสามารถพาทั้งสองอย่างนี้ของเราอะไปด้วยกันได้แล้วก็สร้างเงินได้ทำงานได้มีอาชีพในอนาคตอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเราวางเป้าหมายก่อนว่าเราอยากทำอาชีพที่หนึ่งโอกาสงานสูง มีอาชีพอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็วิชาที่เราชอบเป็นวิชาอะไร
ใช่ครับผม
แล้วก็ทำได้ดี
ทำได้ ถนัด
อะไรเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็ผมดูแบบว่าแนวโน้มอ่ะผมก็คำนวณไปว่าถ้าเรียนอ่ะสมมติว่าตีไป5-6ปีอย่างเงี้ยแนวโน้มในอีก5ปีข้างหน้าของแบบอาชีพไหนที่มันจะแบบว่ายังอยู่
อาชีพมัน ยังรอด
ไม่โดนแย่งอะไรเงี้ยครับด้วย
โอเคแล้ว เศรษฐศาสตร์มายังไง
เศรษฐศาสตร์เหรอครับก็คือตอนที่ผมแบบว่าคือผมวางแผนจะยื่นรอบ3 admission ซึ่งผมก็กะว่าจะกดไปเลย10ที่
อืม อืม อืม
ซึ่งมันก็ไม่สามารถใส่สัตวะได้ทั้งหมด10ที่แล้วมันมีไม่ถึงแล้วครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
อืม
ก็เลยมาลองดูว่าเอ้ยเรามีอันดับ2อันดับ3ในใจไหมซึ่งมันก็มี
อืม
แล้วอันดับที่แบบ เอาจริงมันอยู่เกือบท้ายๆเลยเศรษฐศาสตร์
อืมอืม
ใช่ครับคือผมรู้สึกว่าถ้าไปอันดับแรกๆต้นๆไม่ได้อย่างเงี้ยไปเรียนแบบเป็นเจ้าของธุรกิจดีกว่ารู้สึกว่าเออไปทำแบบไปดูว่าเขาทำงานกันยังไงพวกธุรกิจอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมก็ไปคุยกับที่บ้านแบบว่าเอออยากแบบว่าอยากเรียนบริหาร
อืม
อยากจะลองแบบว่ายื่นคะแนนไปดู
อืม
ทีเนี้ยเออที่บ้านก็บอกว่าแบบว่า โอ้แบบว่าถ้าจะเรียนบริหารอะ ไปดูอย่างแบบ เศรษฐศาสตร์ดีกว่าไหมหรือว่าบัญชีไปเลยดีกว่าไหม
อืม อืม
เพราะว่ามันได้ความรู้เยอะกว่าผมก็เลยลองไปนั่งดูว่าแบบ ไอ้อย่างเศรษฐศาสตร์อย่างเงี้ยมันแบบไปนั่งดูรีวิวอะครับซึ่งในเน็ตส่วนใหญ่เขาก็ว่าอย่างนั้น
อืม
ผมก็เลยกดเศรษฐศาสตร์มาเลยครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าบัญชีมันคำนวณไม่ได้คำนวณ
อืม
อะไรเงี้ยครับ
โอเคแล้วพอเราเนี่ยเล่าเรื่องมาว่ามันมีแค่นี้นี่เป็นทางเลือกของเราอะพี่อยากให้ไล่หน่อยว่าแคนดิเดตของเราอ่ะมันมีอะไรบ้าง
เอาอย่างที่บอกใช่ไหมผมกดไป10ที่ 10ก็มี3อันดับแรกเป็น
อืม
สัตวะหมดเลยครับเป็นสัตวะจุฬาเกษตรมหิดลครับแล้วก็อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์อีก2อันต่อมาน่าจะเป็น
อืม เอาเท่าที่จำได้ก็ได้
<laughs> คิดว่าใช่คิดว่าน่าจะเป็น
<laughs> มนุษย์
เทคนิคครับผมเทคนิคการแพทย์สองที่ผมน่าจะเป็นมหิดลกับผมไม่ชัวร์จุฬาหรือเปล่าอีกที่หนึ่งแล้วก็มาเป็นนิเทศจุฬาด้วยแล้วก็มีวารสารศาสตร์มท
เทคนิคการแพทย์อ่า อ่า อืม
ครับแล้วก็มีเศรษฐศาสตร์มทกับเศรษฐศาสตร์เกษตรครับแล้วก็มนุษย์ของเกษตรครับผม
อืม อืมเราเตรียมตัวยังไงในตัวเลือกที่เยอะขนาดนี้ครับ
ก็คือตอนนั้นนะผมเล็งไว้รอบหนึ่ง
อือฮึ
ยื่น port กับรอบสามครับยื่นคะแนนอะไรเงี้ยครับ port ก่อน port ก็คือว่าคืออย่างยื่น port อะผมกะจะยื่นแค่สัตวะเกษตรที่เดียวเลย
อ๋อก็คือไม่ได้ลองดูที่อื่นก็คือกะว่าโฟกัสที่นี่อย่างเดียว
ใช่ใช่ครับเพราะว่าถ้าให้ทำมันต้องทำหลายเล่มอะไรเงี้ยครับ
อ่ามันต้องทำหลายอย่างอืม
มันหลายมอด้วยก็เอาแค่สัตวเกษตรก็คือไปดูว่าอย่างปีก่อนๆอ่ะเขาทำยังไงไปดู ref อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปดูเงื่อนไขว่าต้องใส่อะไรไปบ้าง
อืม อืม
ไปดูพวกกิจกรรมค่ายหรือว่าพวกแบบสอบวิชาชีวะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งรอบของรอบหนึ่งเนี่ยผมเตรียมไปพร้อมกับรอบสาม
อืม อืม อืม
รอบสามก็คือ admission เลยใช่ไหมครับใช้คะแนนอะไรเงี้ยตอนนั้นผมก็เรียนในห้องเอาเรียนในห้องให้ได้เยอะที่สุด
อ่าฮะ อืม
แล้วก็ไปลงพวกคอร์สติวอะครับวิชาที่เราอยากให้มันดีขึ้นวิชาที่เราถนัดอย่างเงี้ยเราจะได้แบบเอามั่นใจไปเลยแล้วก็เป็นอีกอันนี้ก็คือเป็นวิชาพวกแบบ
อืม
จุดอ่อนของเราอะครับเป็น weakness อะไรอย่างงี้
อ่ะงั้นพี่ถามนิดนึงว่าในระหว่างที่เตรียมทั้งสองอันอะไรเงี้ยครับทั้งรอบหนึ่งแล้วก็รอบ อ่ารอบหนึ่งแล้วก็รอบสามเนาะคือต้องบอกก่อนว่ากัปตันเองอ่ะถ้าสมมุติว่าจะเข้าหมายถึงว่าโฟกัสที่เป็นสัตวะเงี้ยมันคือกสพทเพราะฉะนั้นกสพทในยุคนั้นยังใช้โอเน็ตอยู่ไหมยุคเรา
โอ้แต่ใช้อยู่ใช้อยู่ครับ
ยังใช้อยู่ แสดงว่าเราต้องเตรียมทั้งหมดเนี่ย15วิชาถูกปะเพราะว่า
มีโอเน็ต
มีโอเน็ต5วิชาถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่า แล้วก็จะต้องมี
แกดแพด
GAT PAT ไม่ใช่ไม่ใช้ดิ
ใช่ใช้ผมรอบสามเลยไงพี่
รอบสามรอบอ๋อเพราะว่าเราต้องเตรียมคณะอื่นด้วยนี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเอาแค่กสพทนี่ก็คือต้องเตรียมโอเน็ต5วิชาต้องเตรียมความถนัดแพทย์อีก3
อ๋อ
part ก็รวมอีก3วิชาใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ต้องใช้ วิชาสามัญเนาะสมัยนั้นเรียกวิชาสามัญอีก 7วิชารวมแล้วเป็น15วิชาถูกป่ะ
วิชาสามัญ ใช่ครับ
เออแล้วก็ต้องเตรียม GAT PAT อีก
ใช่ใช่ใช่
เอาชีวิตรอดตอนช่วงนั้นมายังไง
<laughs> ก็รู้สึกว่าแบบเอามี choice ไว้เยอะไว้ก็ดีครับแบบว่ากระจายความเสี่ยงไม่อยากแบบทุ่มไปแค่รอบเดียวกลัวไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมอืม อืม แล้วเครียดไหมช่วงนั้น
เครียดเครียดมากครับแบบว่าไป
อะไรที่มันยากที่สุดในการเตรียมตัวของเราในการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยในตอนนั้นอะเวลาไหมหรือว่า
อ๋อมีเวลาด้วยครับแล้วก็ช่วงแบบว่าไอตอนที่แบบว่าลองฝึกทำข้อสอบเก่าเองอะไรเงี้ยพี่แล้วแบบพอมาดูคะแนนแล้วแบบ
อืม อืม ท้อ
ใช่มันกดดันด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมมีช่วงหนึ่งผมติวแบบติวหนักมากก็คือไปตั้งแต่เช้าตั้งแต่9
อืม อืม
โมง กลับถึงบ้าน2-3 ทุ่มแล้วก็มานั่งทำแบบฝึกหัดท้ายบทต่ออีกอะไรเงี้ยครับ
คือโอ้โหแสดงว่าสภาพจิตใจช่วงนั้นก็มันต้องท้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราผ่านมายังไงวะแบบ
นิดนึงนิดนึงครับพี่ใช่
ในช่วงเวลานั้นใช้วิธีการอะไรในการที่แบบ ผ่านมันมาได้อะไรอย่างเงี้ย
เออคือตอนนั้นผมนึกถึงว่าแบบว่าคือผมไม่อยากซิ่ว
อืม
ผมรู้สึกว่าอยากให้เรียนไปตามปีเลยอยากพอแบบจบแล้วก็อยากต่อเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกตอนนั้นผมแบบว่าใช้แบบเหมือนกับว่ามองไปปลายทางอะครับ
ตามแผน อืม อืม
ว่าแบบว่าคือถ้าไม่ทำตอนเนี้ยมันก็จะไม่ได้ใช่ครับแบบว่ามองปลายทางไว้ว่าแบบว่าอยากสอบเข้าที่ไหนอะไรเงี้ยครับใช้เป็นพลัง
ก็จะไม่ อืม อืม อืม
กด
แล้วระหว่างทางมีตัด choice อะไรบ้างไหมเช่นแบบเอ้ยไม่เอาแล้วเว้ยสัตวะหรือว่าเอ้ยไม่เอาแล้วคณะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีครับแต่ว่าเออคือไม่ได้ตัดคณะออกแต่ว่าตัด
อืม
choice รอบหนึ่งไปเพราะว่าอ่านหนังสือแล้วก็เรียนไม่ทันครับผมเริ่มช้าเวลาก็เลยแบบว่า
อ๋อ อ๋อ อืม
น้อยมาก
ก็คือก็เลยตัดไม่สมัคร
จำกัด รอบพอร์ตแล้ว
สัตวะรอบ port แล้วอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
โอเคแล้วทีนี้กลับเข้ามาถึงการเตรียมตัวในการติวของเราอ่ะเราใช้เวลาเริ่มกับมันอ่ะมีเวลากับมันเท่าไหร่
โอ้ช้ามากผมเริ่มช้ามากคือตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดมันยื่นคะแนนช่วงแบบผมจะได้ว่าต้นปีแต่ผมเริ่มแบบสิงหาอะไรเงี้ยครับ
ช่วง อืม อืม อ๋อ
เริ่มท้ายปี
อืม
ก็เลยเวลาน้อย
อะไรคือตัวช่วยเราในตอนนั้นบ้างที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยถ้าสมมติว่า ไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> คิดอะไรอยู่อ่ะ
<laughs> ผมดื่มเปปทีน
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงตัวช่วยพี่คือหมายถึงว่าเฮ้ยคอร์สเนี้ยดีมากเลยหรือว่าเฮ้ย
<laughs> อ๋อ
คำพูดพ่อแม่อันนี้เอ้ยหรือว่าเทคนิค strategy เราแบบนี้อะไรเงี้ยที่มันช่วยให้เราผ่านตรงนั้นมาได้อะ
คือถ้าสิ่งที่ช่วยผ่านก็คือผมรู้สึกว่าผมต้องมีมหาลัยเรียนนะครับ
อืม อืม
ใช่ถ้าอันนั้นคือเทคนิคที่ว่าให้ออกไปเรียนต่อในทุกๆวันให้กลับมาแล้วมาทวนให้ตั้งใจอ่านหนังสืออันนี้คือ
อืมอืม อืม อืม อืม
มองเป้าหมาย
มองเป้าหมายเป็นหลัก
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นเทคนิคก็
ก็คือโฟกัสเป้าหมาย
โฟกัสเป้าหมายใช่ครับแต่ถ้าเป็นเรื่องว่าเทคนิคอะไรตอนนั้นถึงทำได้ก็
โอเค ลุย ก็คือลุยกับมัน อย่าร้องไห้นะ ร้องไห้ปะเนี่ย
ไม่ร้องไม่ร้อง
<laughs> เออนึกถึงแล้ว
อดทนทำมันเฉยๆอ่ะใช่ใช่เทคนิคผมก็คือแบบว่าไม่ทันแล้วเวลาไฟมันล้นก้นแล้วไฟลุกแล้วตอนนั้น
อืมอืมอืม แล้วหมายถึงว่าเราเทหนักกับวิชาอะไรบ้างตอนช่วงนั้น
ชีวะคณิตแล้วก็เคมีครับ
ก็คือเป็นวิชาที่เรารู้สึกว่าต้องเตรียมตัวหรือว่าเป็นวิชาที่เรารู้สึกต้องเติม skill
ถ้าชีวะคือผมรู้สึกว่ามันถ้าไปจะไปสัตวะอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้อยู่แล้ว
อืม ต้องใช้อ่ะ
ใช่ส่วน คณิตกับเคมีคือจุดอ่อนเลยครับ
อืมอืมอืม
<laughs> ต้องเสริมเยอะ
ลองแนะนำหน่อยได้ไหมว่าในตอนนั้นที่แบบเราเรียนพิเศษอ่ะมันมี โรงเรียนหรือมีอะไรที่เราแบบเลือกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าบอกต่อ
ๆถ้าชีวะผมให้โอ้ผมให้ไบโอบีมทั้งใจเลยครับไบโอบีมคือ
อืม อืม
สอนดีสอนสนุก
อืม
ละเอียดแล้วก็แบบ
เก็ต
มีให้เทคนิค
อืม
อย่างเงี้ยเยอะมากครับพี่
พอเราไปลุยในข้อสอบแล้วมันทำให้เรา
ใช้ได้ใช้ได้ใช่ครับ
ทำได้ใช้ได้จริงอืม
ส่วน
ถ้ามีแค่นี้ก็แค่นี้ได้นะ
คณิต <laughs> มีแค่นี้ครับ <laughs> คณิตกับเคมีเรียนไม่จบ
<laughs> โอเคอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าใน candidate 10อันเนี้ยเราไม่ได้อะคิดว่าเราอยากจะไปทางไหน
<laughs> เอาแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ได้เรียนคณะนี้จะเลือกเรียนคณะอะไร
คืออย่างเศรษฐศาสตร์ที่ผมเรียนปัจจุบันเนี่ยคือผมได้รอบ3.2ผมประมวลผลรอบ2
อืม อืมอืม
ซึ่งมันเป็นอันดับแบบว่า ท้ายๆแล้วครับที่ได้ของเศรษฐศาสตร์นี่คืออันดับ6
อืม อืม
แล้วคือผมรู้สึกว่าตอนประมวลรอบแรกแล้วตอนนั้นที่ได้อะผมรู้สึกว่ายังไม่โอเคยังไม่อยากได้ที่นี่ไม่อยากได้คณะนี้
อืม อืม
ผมก็เลยประมวลรอบ2แล้วก็ตัด choice ไปบ้าง
อืม
choice ตอนนั้นผมตัด choice ที่ตัดคือ choice ที่คิดว่าได้แน่ๆแบบหมายถึงว่ารู้สึกว่าเป็น
อ๋ออ๋อ
choice ที่ว่าได้แน่ๆแต่ว่าไม่อยากเรียน
อ๋อ อ๋อแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็อาจจะอืม
อยากเรียนน้อยสุดอะไรเงี้ยครับ
โอเคเข้าใจ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาแบบมาล้างเราอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้เพราะมันก็ไม่มีโอกาสอื่นแล้วแต่ถ้าสมมติประมวลรอบสองแล้ว
มาล้างอืม อืม
ยังไม่ได้ที่ที่อยากเรียนจริงๆอ่ะผมก็น่าจะเตรียมตัวไปรอบสี่เลยครับเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกไม่อยากซิ่วยังไงก็ไม่ซิ่วแน่นอน
อืม ยังไงก็คือจะพยายามไม่ให้เราได้ยื่นปีหน้าแน่นอน
ใช่ใช่ครับให้ถึงที่สุด
อืม โอเคแล้วพอทีนี้เราก็สุดท้ายจบโดยการที่ได้คณะเศรษฐศาสตร์มาธรรมศาสตร์นะครับ
เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
พี่ก็เลยอยากรู้ว่า เฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะเตรียมตัวมันต้องเตรียมตัวยังไงถึงจะแบบคณะนี้
ถ้าสนใจเศรษฐศาสตร์
สนใจเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์นะครับ ผมว่าอย่างแรกคือต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าเศรษฐศาสตร์ไม่ได้เป็นแบบว่าสายสังคมจ๋า
อืม อืม
เพราะว่ามีคำนวณมีคณิตศาสตร์ แล้วก็แบบอย่างมันเป็นคณิตศาสตร์ที่แบบว่าแคลคูลัสอย่างเงี้ยครับพี่มันค่อนข้างยาก
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้คำนวณจ๋าขนาดว่าแบบว่าเจอทุกปีทุกเทอมอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามีบ้างครับอะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องเตรียมใจไปเจอแบบว่าวาดกราฟเพราะว่าอันนี้อยู่กับเราไปถึงปีสี่เลยครับเพราะว่าทุกวิชาไม่ว่าเป็นวิชาหมวดวิชาบังคับอะไรเงี้ย
อืม อืม
ต้องวาดกราฟเพราะว่าเศรษฐศาสตร์หลักๆของมันเลยคือการวิเคราะห์กราฟเพราะงั้นต้องมีทั้งรูปแล้วพอวิเคราะห์เสร็จเนี่ย
อืม
เราก็ต้องอธิบายด้วยซึ่งเราต้องเริ่มอธิบายจากแบบตั้งแต่แบบว่าเริ่มต้นเกิดอะไรขึ้นกับระบบเศรษฐกิจมันมากระทบอะไรบ้างแล้วไอ้ตัวที่มันโดนกระทบตัวแรกอะไปกระทบตัวไหนตัวไหนตัวไหนต่อบ้างอะไรเงี้ยครับอธิบายออกมาจนจบว่าคนที่โดนเนี่ยฝ่ายที่โดนตลาดที่โดนกระทบเนี่ยเขาปรับตัวยังไงให้เขาอยู่รอดในระบบเศรษฐกิจแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม แล้วในเรื่องของการสอบเข้าล่ะคิดว่าเขาต้อง เตรียมยังไงบ้าง
ผมเข้ารอบสามใช่ไหมเพื่อที่ว่าจะได้ใช้แบบว่า
อ่าฮะ
คือของผมแต่ละคณะที่ผมเลือกอะมันแบบซ้ายขวามันไม่มีอะไรที่ไปเดียวกันเพราะงั้นนะผมดูเกณฑ์ของทุกอัน
อืม อืม อืม
แล้วก็สอบตัวที่เป็นแบบแบบกลางๆอะครับ เพื่อที่จะสามารถยื่นแบบ3-4
อืม
choice ในใจเราได้เลย
อืม
แล้วก็ไปเตรียมตัวใน part นั้นๆนะครับดูว่าอะอย่างแบบ9วิชาสามัญสอบอะไรบ้างแล้วเลเวลข้อสอบระดับไหนข้อสอบเก่าเป็นยังไงแล้วก็ไปลุยข้อสอบเก่า
อืม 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 อืม
อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก่อนจะลุยข้อสอบเก่าก่อนทบทวนมันก็ต้องเรียนต้องติวก่อนอ่านเองบ้างอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
อืม พี่สิ่งหนึ่งที่พี่พอได้คุยมาสิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะกัปตันบอกพี่ว่าเฮ้ยผมอะไม่มีเทคนิคไม่มี strategy เลยแต่พี่รู้สึกว่าสิ่งที่กัปตันเล่าให้พี่ฟังทั้งหมดอะมันคือการเหมือนแบบตัวเองรู้อยู่แล้วว่า strategy เหมือนแบบว่าเทคนิคของตัวเองมันมีอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าบ้างอะไรเงี้ยเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองเป็นคนวางแผนทุกอย่างเป็นระบบมากเลย
คือเป็นคนวางแผนครับแต่ว่าแบบรู้สึกว่าเทคนิคนี้มันก็ธรรมดาพี่มันก็ต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าก็ดูเกณฑ์ก่อน
อืม อืม
แล้วก็ดูว่าต้องไปเจอข้อสอบอะไรบ้าง
อืม
ไปเตรียมความรู้ก็คือติวเรียนอ่านหนังสือเองอะไรก็ว่าไปไปซื้อตามที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็มานั่งทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบเก่ามันก็แบบคือเทคนิคผมมันทั่วไปอ่ะ
อืม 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 พี่ก็ไม่รู้หมายถึงว่าทั่วไปแต่ว่าในหนึ่งคือเราเห็นตัวเองชัดมากเลยเนาะว่าเอ้ยเราเป็นใครเราต้องเตรียมตัวยังไง
อ๋อ อ๋อใช่ครับมันต้องประเมินความเสี่ยงด้วยครับ
แล้วก็ประเมินตัวเองประเมินความเสี่ยงที่จะต้องเจออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
อืม ถือว่า ผ่านมาได้แล้วก็ได้เข้าคณะนี้ส่วนหนึ่งก็คือความเข้าใจตัวเองทั้งหมดแล้วก็การวางแผนที่ชัดเจนมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อใช่ใช่ ใช่ครับ
โอเคทีนี้เมื่อกี้เรื่องเรียนและเรื่องสอบแล้วพี่อยากรู้ว่าแล้วในชีวิตในมหาวิทยาลัยล่ะเด็กๆเนี่ยที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างหรือจะได้เจออะไรยังไงบ้าง
หมายถึงว่าสภาพสังคมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าถ้าเป็นอย่างของมอเนี่ยผมว่ารู้สึกว่าก็มอธรรมศาสตร์อ่ะผมรู้สึกว่าทุกคนก็รู้แบบ
อืม
<laughs> กิตติศักดิ์มันอยู่แล้วอ่ะมันก็แบบสอนให้รักประชาชนเพราะงั้นอ่ะผมรู้สึกว่า
อืมอืม
facility ในมอเนี่ยมันก็จะแบบครบครันมากก็คือแบบว่าทางเดินที่เป็นร่มมีรถไฟฟ้ามีจักรยานมีสกูตเตอร์อะไรเงี้ยครับมันคือ
อืม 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 รถไฟฟ้านี่คือรถไฟฟ้าตัดผ่าน เลยใช่ไหม <laughs> อย่าอ๋อจักรยานไฟฟ้า
ไม่ รถรถพลังงานไฟฟ้า
อ่า โอเคโอเค
<laughs> เป็นรถทัวร์อะไรเงี้ยครับมันมี
อืม พี่กลัวเครียดไป <laughs> ก็เลยตัดเข้าเออ อืม
ประมาณนี้ครับแล้วก็แบบว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ที่แบบว่าคนตัวเล็กอย่างแบบนักศึกษาบ่นอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถเรื่องส่วนใหญ่ครับ
ครับ อืม เป็นเป็นพลังได้
ไปถึงแบบว่าคนตัวใหญ่ได้เพราะอย่างที่บอกมันก็แบบธรรมศาสตร์อะเนาะอะไรอย่างนี้ส่วนในคณะผมรู้สึกว่าโอเคเลยครับคณะผมแบบว่ารุ่นพี่ก็แบบว่าเป็นมิตรอะครับ
อืมอืม อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยครับรุ่นน้องก็นิสัยดี
อืม
คณะผมมันก็ทั่วไป <laughs> ไม่มีอะไร
ไอ้ละ
ปกติปกติ
แล้วพวกไอ้นี่แหละครับแบบพวกกิจกรรมหรือว่าของคณะของมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแม่งสนุกอะไรเงี้ยแล้วเด็กที่เข้าไปอ่ะห้ามพลาดกิจกรรมแบบนี้เด็ดขาดอะไรเงี้ย
ใช่ไหมครับ โอ้คือถ้าผมทำอย่างเงี้ยที่ผมแบบว่า
อืม
ทำมันรู้สึกว่าแบบว่า ได้ดีที่สุดหรือแบบว่าทำเยอะที่สุดก็ผมอยู่
อืม
คณะผู้นำเชียร์คณะเศรษฐศาสตร์ครับ ECCL
อืม
นี่ครับ
ผู้นำเชียร์ในความหมายก็คือ lead
เชียร์ลีดเดอร์ใช่ครับเชียร์ลีดเดอร์
อ่า
econ เชียร์ลีดเดอร์คณะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ส่วนแบบว่าซึ่งมันมีชมรมแล้วก็มีค่ายกิจกรรมหรือว่าเป็นกรรมการนักศึกษาเงี้ยมีให้ทำเยอะมากครับเพราะงั้นแบบว่าไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะมาแล้วมาเรียนอย่างเดียว
อืม อืม อืม
อย่างแบบว่ามันจะมีพวกค่ายฤดูร้อนที่แบบว่าไปบนดอยเงี้ยครับอันนี้คือหมายถึงว่าเพื่อนผมไป
อืม อ่า
เล่าให้ฟัง ไปดอยเงี้ยครับไปใช้ชีวิตแบบเขาแบบว่าไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลยไปกินอาหารคลีนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ไปลองใช้ชีวิต
อืม
ปลูกผัก
แล้วพี่ย้อนกลับมาในฐานะผู้นำเชียร์อย่างเงี้ยอะไรที่ทำให้กิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่มันทัชใจเราที่สุดอะไรเงี้ย
อ๋อ ทำอยู่คนเดียว
<laughs> โอเคแล้วหมายถึงว่าเคยลองไปทำอย่างอื่นบ้างไหม
มีบ้างครับแต่ว่าได้เข้าไปทำช่วงหนึ่ง
อืม
ครับจนมันจบงานก็คือเราออกมาเองเพราะว่ารู้สึกว่าโดยรวมแล้วมันไม่ใช่ทางเราขนาดนั้น
อืม อืม ก็คือหมายถึงว่าด้วยความที่รู้จักตัวเองมากๆเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันอาจจะไม่ตรงจริตหรือว่าตรงไอ้นั่นเราก็เลยใช้วิธีการถอยตัวเองออกมา
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อย่างที่ทำเชียร์อย่างเงี้ยครับน้องทำกี่ปีแล้วก็ในกิจกรรมเชียร์เราได้ไปทำอะไรบ้างที่เป็นกิจกรรม
อ๋ออย่าง
ในรูปแบบกิจกรรมนะ
ถ้าเป็นอย่างชีเดอร์คณะผมก็คือคนที่แสดงโชว์ครับ
อืม อืม
คนที่เต้นก็คือจะรับเฉพาะเฟชชี่ก็คือปีหนึ่ง
อืม อืม
พอมันเข้าไปปุ๊บเราเข้าไปคัดเราติดเสร็จปุ๊บซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ไปแสดงในเฟชชี่เกมแต่หลังจากเฟชชี่เกมอะก็อาจจะแบบว่ามีงานนอกมาบ้างอะไรแค่พวกงานบอลหรือว่างานในคณะที่เขาอยากให้
อืม
lead ไปเต้นอย่างเงี้ยครับก็จะมีไปโชว์บ้างนั่นก็งานปะปายงานเต้นพอโชว์เสร็จปุ๊บขึ้นปีสองเนี้ยเราจะได้มาทำเป็นแบบว่ารุ่นพี่ที่
อืม อืม รุ่นพี่คุม
จัดโชว์ใช่ครับ
จากความคิดเห็นส่วนตัวของกัปตันอะกัปตันว่าการที่ได้ทำกิจกรรมผู้นำเชียร์เงี้ยครับกัปตันคิดว่าตัวเองได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้าง
โอ้เยอะเยอะมากเลยครับคืออ่ะมันมีอยู่แล้วประสบการณ์ถูกไหมครับ
อืม อืม
แล้วก็มันแบบว่าอย่างปีหนึ่งเนี้ยมันผมรู้สึกว่ามันจะได้ที่ได้ส่วนใหญ่คือมันจะเป็นพวก soft skill แบบวินัยอะไรเงี้ยครับการตัดสินใจหน้างานอะไรเงี้ยครับบางทีแบบโชว์เรามันไม่ได้เป็นไปตามที่แบบแผนอย่างเงี้ยต้องทำยังไงเรื่องเวลาด้วย
อืม อืม อืม
มันจะเป็น feel นี้แล้วก็ที่ได้แน่ๆคือ สภาพร่างกายครับเพราะมันซ้อมแบบ
อืม หนัก
ค่อนข้างบ่อยค่อนข้างหนัก
<laughs> ก็พูดตรงๆว่ามันหนักซ้อมหนัก
ส่วนในปี2เนี่ยมันจะได้ส่วนใหญ่จะเป็นพวก soft skill เลยครับแบบว่า
อืม
skill การแบบทำงานร่วมกับคนอื่นทำงานเป็นทีมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
การสื่อสารแล้วมันก็ต้องแบบติดต่อทั้งแบบว่า ภายในคณะนอกคณะภายในมอนอกมอด้วยคนนอกด้วยครับเพื่อแบบไปดีลฝ่ายนู้นฝ่ายนี้อะไรเงี้ยครับ
ต่อมามันน่าจะต้องเป็นเรื่องวัฒนธรรมแล้วในมหาวิทยาลัยในคณะอะไรอย่างเงี้ยมันมีวัฒนธรรมอะไรบ้างที่ เหมือนแบบว่าส่งต่อกันมา
ของคณะมันจะมีของผมที่ผมเจอมาคือเป็นระบบโต๊ะ
อืม อืม
ระบบโต๊ะก็เป็น feel แบบสายรหัสอะไรเงี้ยครับก็จะได้แบบรู้จักรุ่นพี่ขึ้นไปสมมติแล้วเข้ามาตอนปีหนึ่งก็รู้จักรุ่นพี่ปีสองปีสามปีสี่ปีสูง
อืม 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 อืม
พี่บัณฑิตก็มีครับแล้วแต่โต๊ะด้วยแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะมีพวกแบบ
โอ้
connection
แต่ว่าในเรื่องโต๊ะอ่ะพี่ปืน EP แรกก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเรื่องโต๊ะซึ่งพอฟังพี่ปืนมาแล้วมาฟังกัปตันก็พี่ยังถือว่ากิจกรรมนี้สำหรับตัวพี่นะพี่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกิจกรรมที่ดีนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราได้ connection ได้รู้จักรุ่นพี่ที่บางทีอ่ะพอห่างกันไปมากเราอาจจะไม่รู้จักเขาแล้วได้แต่ว่าวันหนึ่งที่เราอาจจะต้องการความช่วยเหลือต้องการคำปรึกษาหรือว่าเราอยากจะทำงานด้านนี้เฮ้ยพี่คนนี้เคยทำงานด้านนี้อยู่นี่หว่าไปขอคำปรึกษาเขาหน่อยอะไรเงี้ยเฮ้ยพี่ว่ามันก็ยังเป็นกิจกรรมที่ดี
คือเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นแบบถ้าพูดตรงคือมันไม่ได้มีแบบโซตัสอะไรอย่างนั้นแล้วครับผมมันก็เป็น
อืม อืม
ระบบสายรหัสอะครับก็คือเล่นสายรหัสเฉยๆครับแบบซื้อแบบพี่ซื้อขนมมาฝากเรามาเลี้ยงเราพาไปกินเลี้ยงอะไรเงี้ยครับให้มีไว้
อืม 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 อืม
เป็น connection ด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็ดีครับ
พูดถึงตัววิชาบ้างนะครับลองเล่าประสบการณ์การเรียนของเราหน่อยว่าลองไล่เรียงมาหน่อยว่ามันมี step การเรียนใน มหาวิทยาลัยอย่างเช่นปีหนึ่งเรียนอะไรปีสองเรียนอะไรอะไรอย่างนี้
อ่า เอางี้ก่อนเศรษฐศาสตร์หลักสูตรมทนะครับมันจะเริ่มด้วยวิชาหลักครับผมหลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่มีสี่หลักแต่ว่าหลักหนึ่งหลักสองอะต้องเรียนตั้งแต่ปีหนึ่ง
อืม อืม หลักนี้คือความหมายของหลักหนึ่งหลักสองคือ
หลักหนึ่งกับหลักสามมันคือเศรษฐศาสตร์จุลภาคครับตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง
อืมอืม อืม
ส่วนหลักสองกับหลักสี่จะเป็นมหภาคแล้วก็ทีนี้ปีหนึ่งจะมีบังคับเรียนคณิตอย่างที่บอกว่ามีวิชาคณิตด้วยก็คือจะเป็น
อืม มันต้องใช้
stat กับแคลคูลัสครับ แล้วพออย่างปีสองก็จะบังคับไป
อืม
วิชาบังคับ
อืม
ไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษสำหรับวิชาเศรษฐศาสตร์
อืม ทีนี้วิชาที่แค่เจอกันก็แบบไอ้นี่มากแล้วแต่ว่าพี่เลยอยากรู้ว่าไอ้วิชาที่แบบปราบเซียนเลยอ่ะมันคือวิชาอะไร
โอ้ถ้าสำหรับผมปรับเซียนก็หลักสามครับก็คือจุลภาคตัวที่สองคือจุลภาคอะจุลภาคอะผมว่าง่าย
อืม
ผมชอบมากจุลภาคตัวแรกแต่ว่าพอมาเจอตัวที่สองปุ๊บมันเป็นการเรียนที่แบบว่าตัวเดิมที่เป็นจุลภาคที่ลึกลงไปอีกอะครับ
ลึกก็ไปอีกอืม
ลึกแล้วแบบว่ายิบย่อยเยอะมากมันเน้นจำอะครับพี่
อืม
จำแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าพอจำว่า เกิดอะไรขึ้นกับนี้
อืม
แล้วมันเป็นยังไงต่อแล้วมันแบบโหกราฟวิเคราะห์กันติดกันแบบ ห้าหกกราฟอะครับพี่ในผลกระทบเดียวที่เกิดขึ้นในสังคมในเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีบางบทที่แบบว่าเหมือนจู่ๆโผล่มาจากไหนไม่รู้ว่าพี่แบบว่าเรียนหนึ่งสองสามมาต่อกันพอมาบทสี่ปุ๊บเป็นเรื่องใหม่แบบไม่มีความเชื่อมโยงอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้ววิชาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยไปเรียนสนุกอะไรเงี้ยมีไหม
วิชาสนุกเหรอครับ
ไม่มีครับ
<laughs> มีอยู่อ่ะถ้าเป็นอย่างของคณะผมนะครับที่เป็น EC ก็คือหลักหนึ่งหลักหนึ่งมันต้องเรียนอยู่แล้วสนุกมากหลักหนึ่งง่ายเป็นตัวที่แบบว่าไม่อยากให้แบบถ้าใครที่สนใจจริงๆอ่ะไม่อยากให้แบบว่าพลาดในการทำคะแนนกับมันเลยคือมันง่ายมากหลักหนึ่งมันไม่มีอะไรเลยแล้วก็มันจะมีในส่วนของวิชาหมวดนะครับที่ว่า
อ่า อ่า อ่าฮะ อืม
พอปี3ปี4พอเริ่มปีสูงเนี่ยครับ ก็จะกำหนดให้เรียนวิชาหมวด
อืม
ก็จะมีให้เลือก10หมวดอะไรเงี้ยครับซึ่งผมอะ เลือกหมวด4หมวด4คือเศรษฐศาสตร์สาธารณะ
อืม
แล้วตัวที่ผมไปเรียนตัวหนึ่งมันคือเศรษฐศาสตร์กับการคอร์รัปชัน
อืม
แล้วมันก็เป็นการเรียนที่แบบว่าทฤษฎีรูปแบบการแบบคอร์รัปชันการโกงในรูปแบบต่างๆภายในรัฐบาลอะไรเงี้ยครับค่อนข้างสนุกแล้วมันเป็นการเรียนแบบ
อืม โอ้
active learning
อืม
มันก็จะแบบว่าอาจารย์เขาก็จะหาแบบว่าหางานทดลองที่เขาเคยอ่านมาหา research ให้แบบว่าแบ่งกลุ่มจับแบบในกลุ่มเนี้ยจับกลุ่มกันวิเคราะห์ว่ามันเป็นการแบบคอร์รัปชันแบบไหนควรมีนโยบายแก้ไขตรวจสอบยังไงให้มันแบบมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดแล้วก็มานำเสนออย่างเงี้ยครับ
อืม นี่คือภาพรวมทั้งหมดของคณะเศรษฐศาสตร์เพราะนั้นน่ะพี่จะไม่ถามตามสคริปต์แล้วพี่อยากรู้ว่าเฮ้ยคนที่จะเรียนเศรษฐศาสตร์อย่างที่น้องเล่ามาทั้งหมดอะเศรษฐศาสตร์ต้องการคนสเปคแบบไหนอะ
ผมว่าสำหรับผมนะมันต้องมีหัวด้านคำนวณนิดนึงครับคือผมว่าไม่ทันคำนวณ
อืม อืม
แล้วมาเจอ stat มาเจอ cal อย่างงี้ก็
อืม
ค่อนข้างหนักอยู่ยิ่ง cal เนี่ยโหยากมากตอนม.6 ก็ยังไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ยผมว่าเลยคิดว่าคำนวณได้คำนวณเก่งถนัดคำนวณอ่ะคือดีเลยครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ต้องมี skill ในการแบบว่าเขียนอธิบายอะไรเงี้ยครับเพราะอย่างตอนสอบแบบ midterm หรือ final 2ชั่วโมง3ชั่วโมงเงี้ยคือเราเข้าใจกราฟวาดกราฟมันไม่พอครับต้องสามารถอธิบายด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้นบ้างแล้วแบบต้องมี skill แบบมันเป็น feel แบบว่าอาจจะแบบ
คิดวิเคราะห์ไหม
คิดวิเคราะห์ด้วยครับแล้วก็แบบว่า
อืม อธิบาย
อธิบายเขียนแล้วก็ต้องแบบต้องมันมีต้องแบบว่าใส่น้ำไปบ้างคือ
อืม
ยิ่งเยอะยิ่งดีอะครับอะไรอย่างนี้
อืม
นิดนึง
ก็คือสรุปก็คือน่าจะต้องเป็นคนที่ชอบคำนวณแหละ
ประมาณนี้ ได้คำนวณก็ดีครับ
ต้องได้คำนวณต้องมีหลักการคิดวิเคราะห์แล้วก็อธิบายด้วยภาพกราฟได้ดี
ใช่ครับ ทำใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าสรุปโดยรวมที่เราเรียนมาทั้งหมดประมาณ4ปีครับเป็นข้อดีกับข้อระวังของการเรียนคณะเศรษฐศาสตร์คืออะไร
ถ้าข้อดีเอาแค่เศรษฐศาสตร์มทนะครับผมรู้สึกว่าวิธีการแบบจัดสรร
อืม
วิชาต่างๆแบบพวกวิชาหมวดวิชาบังคับวิชาเสรีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลักสูตรที่ผมเรียนอ่ะมันค่อนข้างแบบจัดสรรได้ดี
อืม อืม
มันมีวิชาที่กำหนดนะที่คณะกำหนด
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่า แบบต้องจบภายในกี่ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เกณฑ์ที่ให้มาค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปอะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างมีอิสระด้วยแต่ผมว่าข้อควรระวังหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบว่าช่วงสอบ <laughs> เรื่องเขียนเลยครับเพราะว่าเอาจริงๆคือพอเรียนปีหนึ่งปีสองเรียนพวกแบบหลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่เสร็จเนี่ยมันก็ต้องไปเรียนพวกวิชาหมวดต่อ
อืมอืม อืม อืม
แล้วคือมันมีให้ลงแบบ10ตัวครับต้องลง10 ตัวเก็บหน่วยกิตอะไรเงี้ยครับแล้ว
อืม
อย่างที่บอกครับมันก็จะเรียนวนๆกันนะครับใช้หลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่มาประยุกต์กับแบบ หมวดต่างๆอะไรเงี้ยครับ แต่มันก็จะไม่ทิ้งจุลภาคกับมหภาคที่เรียนไปแล้ว
อืม อืม
ซึ่งก็แปลว่าเราก็ต้องเจอกราฟเหมือนเดิมแล้วก็ตอนสอบก็คือถ้ามาถึงแบบว่าคำถามไม่ได้เป็นกราฟหรือเป็นคำนวณอะสุดท้ายสิ่งที่ควรระวังคือ
ต้อง
skill ในการเขียนตอบครับเพราะอย่างที่ผมเคยเจอมาคือวิเคราะห์ข้อนั้นแบบคือถูก100%เลยแต่ว่าทำไม่ทันตอนสอบแล้วพอเขียนอธิบายไม่ทันปุ๊บผมเลยเขียนเป็นแบบ
อืม
feel แบบว่าไม่ได้เขียนอธิบายแบบอย่างที่บอกตอนไปก่อนหน้านี้ครับแล้วก็คือเขาให้คะแนนอธิบายเป็นศูนย์เลยใช่
อืม เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเรียนก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการนั้นก็ต้องศึกษา
ต้องทำความเข้าใจก่อนใช่ครับ
ระดับหนึ่งต้องทำความเข้าใจระดับหนึ่งว่าเฮ้ยคณะนี้เรียนอะไรเป็นอะไร
ต้องมาเจออะไรบ้างประมาณนี้ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นโชคดีมากที่มาเจอคลิปพี่กัปตันเพราะว่าได้อธิบายละเอียดไปหมดแล้วว่าคนจะเรียนเศรษฐศาสตร์ต้องเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
<laughs> โอเค
<laughs>
พี่สุดท้ายละพี่อยากให้กัปตันลองแชร์หน่อยหรือว่าขายของหน่อยว่าเฮ้ยมาเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ของมธ.คุณจะได้เจออะไรที่มันไม่ธรรมดา
อ่า
เปิดใหญ่มาก
ไม่ธรรมดาละครับ <laughs> คือคณะเศรษฐศาสตร์มันโดยรวมอะสิ่งแวดล้อมผมว่ามันโอเคเลยครับรุ่นพี่รุ่นน้องคนตึกเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างโอเค
อืม อืม
แล้วก็อย่างที่บอกหลักสูตรมันผมเห็นหลักสูตรใหม่ล่าสุดอะก็โอ้มันผมรู้สึกว่า เลือกเรียนอะไรได้อิสระมากกว่ารุ่นผมอีกอะคือมันดีขึ้นเรื่อยๆมันอิสระขึ้นเรื่อยๆให้แบบเด็กเลือกตามความสนใจเลยแล้วผมรู้สึกว่า อย่างของมทอย่างเงี้ยคณะผมมันแบบด้วยความพอมันไม่ได้ fix มากแล้ว ผมไปเรียนแบบวิชานอกคณะหลายตัวมากอะที่เป็น ศาสตร์อื่นที่ผมสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ได้หน่วยกิตด้วย
อืม
มันจบได้เหมือนกันอะไรเงี้ยได้เรียนหลายตัวเลยครับเพราะงั้นคือที่อยากบอกคือหลักสูตรมันดี
อืม หลักสูตรดีอืม
หลักสูตรมันจัดสรรมาให้เด็กค่อนข้างดีครับ คือมาเรียนรังสิตมันไม่น่าเบื่อแล้วครับมีอะไรทำเยอะแยะ
<laughs> โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นทำให้คนได้เห็นตัวเองหรือว่าคนที่กำลังจะเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์คนที่จะเลือกเรียนวิชาเลือกเศรษฐศาสตร์ก็ตามอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นภาพรวมเนาะว่าต้องเจออะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวรับมือกับมันให้ได้พร้อมที่สุดเนาะวันนี้ขอบคุณพี่กัปตันมากๆนะครับก็
<laughs> ต้องไปเจออะไรบ้าง
มีคำถามเพิ่มเติมเดี๋ยวฝากไปติดตามพี่กัปตันได้ไหม
อ่าได้ครับเดี๋ยวขึ้นให้ใน
ได้นะครับก็มีคำถามอะไรเกี่ยวกับคณะเศรษฐศาสตร์ก็สามารถสอบถามพี่กัปตันได้ทางช่องทางนี้นะครับ
ได้ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่กัปตันมากๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่กับพี่กัปตันใน <laughs> อื่น
คลิปถัดๆไป
โอเคขอบคุณพี่กัปตันมากๆนะครับ
<laughs> ครับผมมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค วันนี้นะครับก็เป็นคณะเศรษฐศาสตร์นะใครที่อยากเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยพี่หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้เห็นแนวทางแล้วนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่กัปตันทำให้เราเห็นก็คือการวางแผน ไม่ว่าเราจะประมาณตัวเองไว้ในระดับไหน แต่ว่าถ้าเราวางแผนได้ดีเราสามารถประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่กัปตันแสดงออกให้เราเห็นคือการเห็นเป้าหมายชัดครับว่าตัวเองต้องการมีเป้าหมายทำเรื่องนี้เพื่ออะไร แล้วก็การไปถึงเป้าหมายอ่ะเรามีแผนการหรือว่าเรามีวิธีการในการไปถึงเป้าหมายยังไงบ้าง ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้นะครับ พี่หวังว่าจะเป็นประโยชน์สูงๆกับน้องเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปพี่อยากฝาก Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปเนาะสำหรับเพื่อนๆเราที่อยากจะเรียนในคณะต่างๆเนี่ยพี่ก็ยังมีพี่ๆมาแนะนำน้องๆแบบนี้อีกเยอะมากมายนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็เป็น community กับ The Study แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน See you again อยู่ในคลิปนะครับ
ได้ครับ
บาย